เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับ เล่มชุดโอนครบ ภาษีขาดเกิน สาม ปีนะครับ โอนได้ปกติ ชุดสีเปลี่ยนใหม่นะครับ คันนี้สีแข็งสวย ระบบไฟติดครบนะครับ เครื่องไว้ลูก ห้าหกขบวนโปรนะครับ หมกกอง แบตเปลี่ยนใหม่นะครับ คันนี้มีล้อหลังดุ้งตรงนี้ ไปตามไม่ติดนะ เดี๋ยวเช็คให้นะครับ อ่ะ เครื่องดีนะครับ ไม่ดังไม่ควัน คลัตช์ไม่ลื่น สนใจสอบถามได้นะครับ รถอยู่บ่อวินชลบุรี จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ